เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่หกบ้านอ่าวอ้ายไซตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกในพื้นที่อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ไร่เนี่ยแหละครับบนพื้นที่สูงสูงจากระดับน้ำทะเล สามถึงสี่ร้อย เมตรที่สำคัญครับเขาปลูกเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยทั้งทุเรียนแล้วก็มังคุดแล้วก็มีไม้ป่าประกอบไปด้วยหลากหลายอ่ะในพื้นที่แห่งนี้ที่สำคัญครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นะครับโดยเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์นั้นใช้ไปถึงสองลังด้วยกันและสำคัญครับใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรไปแล้วสามตันด้วยกันนะครับอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาและในพื้นที่นี้นะครับปรากฏว่าเขาปลูกทุเรียนเนี่ยแซมไปเนี่ยประมาณทักห้าปีก็มีนะครับสามสิบปีก็มีถึงสามสิบปีไม่ใช่สามสิบปีก็มีห้าปีไปจนถึงสามสิบปีที่สำคัญกว่านั้นครับพลังในการทำงานนั้นเป็นไปได้ยังไงครับอยู่บนเขาสูงแห่งนี้ที่ทางที่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขนผลผลิตก็ใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางขึ้นมาก็ใช้มอเตอร์ไซค์สิ่งสำคัญคือหัวใจของนักการเกษตรใครบอกอะไรก็ฟังหมดเอามาใช้หมดแต่มาติดใจกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาและขณะนี้ออกผลผลิตแล้วปีที่แล้วได้มายี่สิบตันปีนี้มีสภาวะอากาศแห้งแล้งก็ได้มายี่สิบตันกว่าๆคาดการไว้เพราะขณะนี้เก็บรุ่นแรกไปแล้วเหลืออีก สองสาม รุ่นด้วยกันแล้วเขาบอกว่าไม่มีบริเวณนี้นะครับเจ้าของสวนอื่นเนี่ยมีเป็นสิบสวนสวนแห่งนี้ติดดอกออกผลเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านแรกเจ้าของสวนแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมนายพิจิตรชื่อเล่นว่าตาตานัทครับ
ตานัทนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกว่าลุงนัทได้ไหมครับ
ครับได้ได้ครับ
นะครับผมที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พัชรีชูโลกค่ะ
ครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
อ่าที่ว่าเรียกง่ายๆก็คือว่าพี่ดาวนะคะ
ครับ
พามาที่สวนแห่งนี้ก็เพราะว่าสวนทุเรียนของคุณลุงเนี่ยพี่ดาวมาเห็นว่าสภาพใบของมันเนี่ยไม่สมบูรณ์เล็กแล้วก็ติดอ่าผลเนี่ยคือน้อยเพราะว่าในสภาพพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ฝนตกชุกมากมันมันไม่ค่อยจะแบบมีแสงแดดอะไรเลยเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขาอ่าแล้วเสร็จทีนี้พี่ดาวก็มองเห็นว่าบนพื้นดินเนี่ยนะคะคือมันเป็นอ่าต้นทุเรียนเนี่ยมันจะมีพวกโรคไฟท็อปอะไรอย่างเงี้ยโรคเน่าคอดินอ่าก็เลยได้แนะนำให้ ตานัทเนี่ยนะคะหรือว่าลุงนัทของเราเนี่ยใช้สินค้าเพราะว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะคือคือลุงนัทเนี่ยเป็นคนที่ทำสวนอินทรีย์ไม่ชอบเคมีอยู่แล้วก็เลยแนะนำให้ใช้ค่ะ
นี่ครับนี่คือสวนอินทรีย์ที่บนเขาสูงในเขาหลวงแห่งนี้ทำไมถึงลำบากลำบนพาผมลำบากขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็พาขึ้นเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์กันมานี่ผมขอโทษนะครับไม่อยากจะโชว์พี่น้องนะครับ ร่องรอยของการล้มลุกคลุกคลานแต่ที่สำคัญเราอยากมาดูว่าบนเขาสูงแห่งเนี้ยทำอย่างไรลุงนัทถึงดั้นด้นมาทำบนนี้ครับ
เราไม่มีพื้นที่ขึ้นกับนี่มันบอกว่าไอ้บอระดอกกันแน่มรดก
อ๋อนี่ที่มรดกนะครับ
ครับมรดกครับ
พ่อแม่ทำไว้ให้
ทำไมให้กับกระชาติโตครับ
เราไม่มีพื้นที่ราบ
ครับครับไม่มีพื้น
เรามีพื้นที่เขา
ครับพื้นที่เขา
ก็ถือว่าชำนาญการปลูกบนที่สูงแล้วตอนที่เขามาแนะนำนั้นนะเราใช้อะไรมาก่อนไหมครับ
ครับ จ่ายตัวปันปุ๋ยกับผมซื้อไปปุ๋ยลงไปครับลงเลยตัวตัวนี้ปีกับผมจ่ายตัวตัวนี้ไม่ดีครับผมเลือกไปแล้วครับถึงซื้อแต่ตัวไม่ไปมาลงตัวนี้ก็ถือโอเคครับ
เมื่อก่อนก็มีคนมาแนะนำเราอยู่เรื่อย
ครับครับครับ
เราก็ลองมาโดยตลอดเวลาทุเรียนเรามีอายุยังไงบอกผมหน่อยเถอะ
ครับ จังเล็กจังเยอะครับตรงนี้ครับสามสิบกว่าปีก็มีเราห้าปีก็มีครับ
ครับอ๋อห้าปีเจ็ดปีแปดปีอะไรมีหมด
ครับครับครับมีปีครับ
ถึงสามสิบปีทุเรียนบนเขาเนี่ยทำไมถึงว่าแพงกว่าทุเรียนพื้นราบครับ
ครับ โอ้ตัวตัวหลังมันเม็ดเร็วนี่ปืนหลังปืนหลังจะมดถึงจะไม่เร็วบนเขาจะไม่มีอเมริกาจะมาเอาราคาดีกว่าครับ
อ๋อข้างล่างหมดหมดก่อนแปลว่าทุเรียนข้างบนเขาเนี่ยออกล่ากว่าเขา
ครับ ครับออกล่า
ก็ได้ราคากว่าเขาเพื่อนถูกไหมครับแล้วพอหลังจากที่เรานำมาใช้ครั้งแรกอ่ะมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับครับครับ เย็นเล็กกำเตกยอดดีหน่อยตึกใบยาเกี้ยวตอนก็จะสมบูรณ์ว่ามันจะพองว่าเปลือกจะพอง
ก็หมายถึงว่าใบเนี่ยเขียวดีแตกยอดดีมากเลยและใบมันหนาขึ้นไหมครับ
ครับเที่ยวดี ครับครับ ครับใบหน้าครับ
กิ่งก้านสาขามันแตกเพิ่มขึ้นไหม
ครับเพิ่มเพิ่มครับ
เราเห็นแตกต่างจากปีที่แล้วในเรื่องของดอกอย่างไรบ้างครับ
ปีเร็วมันจะดอกมันจะไม่ไม่ใหญ่กว่าปีนี้ปีนี้ดอกมันจะใหญ่อ้วนว่า
ปีนี้ดอกใหญ่อ้วนด้วยแล้วการติดของดอกเนี่ยมันติดดีไหมครับติดเป็นผลดีไหมครับ
ครับ ครับ ติดดีครับ ครับติดผลพ้นดีครับเดี๋ยวจะตรงช่วย
ทรงสวยด้วยนะ
ครับ
พอมันติดเป็นผลเนี่ยนะครับตอนที่มันติดมาเนี่ยเราต้องเอาออกไหมหรือว่าแต่งยังไงบ้างครับ
บนบนมันจะใหญ่กับออกมาคนเที่ยวคนคูมันติดดอกมาเกินจับยักษ์
คิด จะหักเราก็แต่งไว้
ครับ ตัดออกตัดออกครับตัดออกจาก
ตัดออกพอเป็นผลเราเหลือไว้เนี่ย
ครับประมาณว่าต้นรับได้ต่อได้ก็นั่นแหละ
เท่านั้นเอาสมมติว่าเริ่มต้นที่ต้นอายุเจ็ดปีใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จะออกดอก
ครับครับ
ตอนนั้นถ้าเจ็ดปีเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้สักกี่ผลต่อต้นครับ
ประมาณสักเจ็ดแปดสิบลูกครับ
เจ็ดแปดสิบลูกเลยนะครับ
ครับครับ
ต้นเจ็ดปีเนี่ยนะฮะต้นแปดปีเก้าปีก็ไล่กันไป
ครับ ครับไปไป
ไอ้ต้นสามสิบปีเนี่ยสงสัยจริงๆเลยเราเอาไว้ผลกี่ผลกันครับมันสูงอ่ะมันใหญ่อะทำต้นสามสิบปีเนี่ยนะครับสามต้นตันมันมีกี่ต้นกันครับต้นสามสิบปีเนี่ย
ประมาณสามต้นตันครับ ครับตัน ครับ ประมาณสามสิบกว่าต้นครับที่ผมไปได้คน
สามสิบกว่าต้นต้นสามสิบปีสามต้นหนึ่งตันเรามีสามสิบต้นก็คิดกันเองกันแล้วกันนะครับและที่สำคัญผลมันออกมาลักษณะรูปทรงเป็นยังไงครับ
มันกลมดีครับน้ำจะเคี่ยวว่าปีก่อนๆครับ
เรื่องของน้ำหนักลูกล่ะครับ
น้ำหนักก็ดีครับประมาณสี่โลห้าโลปีปีนี้ครับแต่มันดกมันมากจะดกมาก
ดกมาก
ครับแต่ลูกลูกจัมโบ้จะไม่มีปีนี้ผมผมมันดก
ไม่มีบ่อ
พอจัมโบ้มันมันเดียนมันติดดอกหมากกันมันไม่มีจัมโบ้ครับ
สี่ถึงห้าโลนี่เป็นน้ำหนักที่เหมาะสมเลยนะครับ
ครับครับครับข้าวไส้ก็ดีครับ
โอ้เขาถือว่าเป็นไซส์ที่มาตรฐานตอนนั้นใช้คู่หูและหญิงเกษตรพร้อมกันไปเลยใช่ไหมครับ
ครับพร้อมกัน
ต่อต้นแล้วเราใส่ยังไง
ต้นใหญ่ประมาณสามลูกครับ
สาม สิบ ปีนี่นะ
ครับประมาณสามโล
ใส่ไปสามโล
สามโล
กี่วันครั้งครับ
เดือนว่าว่าแล้ว
เดือนกว่าเราใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาหกแปดไอ้ต้นใหญ่ๆสูงๆอ่ะอย่างเขาอย่างเงี้ยฉีดยังไง
หมายไฟจะตัดมันไปมาลำนึงครับแล้วกระจายใส่ยางพูขึ้นไปแล้วก็ชีดครับ
สายยางผูกกับไม้นี่นะ
ครับกับจะดึงขึ้นไปเลยก็ชีด
แล้วใช้เครื่องปั๊ม
กับเครื่องปั๊มเนี่ยเครื่องปั๊มที่จะชีดปากหลังนะ
แล้วลักษณะอย่างนี้ครับมันอยู่ชื้นมีฝนตกตลอดอย่างนี้เราต้องใช้ความพยายามอย่างสูงไหมครับ
ครับจะพยายามมาครับ
พยายามมากนะพอเห็นผลผลิตแล้วเป็นไงครับ
ครับ ครับดีใจครับจะได้ติดมาก
<laughs> ผมไม่อยากถามมากเพิ่มเติมมากเอารู้ว่าสิ่งตรงนี้เป็นความตั้งใจและความพยายามที่แตกต่างจากสวนทั่วไปเพราะมันอยู่บนเขาสูงชันถูกไหมครับการเดินทางก็ด้วยมอเตอร์ไซค์กับการเดินเท้าที่สำคัญเมื่อมีความตั้งใจอย่างนี้นะครับเราก็ดูแลต้นสูงก็บอกวิธีไปว่าไม่ต้องพ่นไปไกลเอาแค่ไหนแค่นั้นถูกไหมครับมันสามารถเข้าไปดูแลบำรุงรักษาได้ถึงยอดถึงใบเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดทีนี้ลุงนัทอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกทุเรียนบนเขาสูงแบบเราเนี่ยนะครับแล้วก็ออกจะลาดชันเดินทางด้วยความยากลำบากการขนส่งก็ถือว่าลำบากเหมือนกันแต่สุดท้ายสบายใจด้วยเรื่องอะไรบอกเขาด้วยครับ
มันติดพ้นดีครับ ถ้าใครซื้อก็ลงเล่ก่อนครับลงเล่เราถ้าติดพ้นก็ดังตั้งตั้งไม่แล้วแล้วตอนวันนี้ก็ลงลงลงปีครับก็ปุ๋ยต้องซื้อกันลงตุกตุกส่วนนะครับแต่ถ้าคนในไอ้ดีก็เขาเขาซื้อโต๊ะครับ
ลองเพครับบอกต่อครับที่สำคัญคือลองเพื่อให้รู้ว่ามันมีความสุขในนวัตกรรมนี้นะครับและโอกาสนี้ครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีอะไรอยากจะบอกเล่าถึงผู้ที่มีสวนสไตล์เรามี สไตล์เขาสูงอย่างนี้ครับช่วยบอกเขาด้วยนะครับที่ปรึกษาครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะพี่ดาวมองเห็นว่า สวนตานัทเนี่ยนะคะทำเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ได้ผลดีมากในขณะที่เป็นพื้นที่สูงชันแล้วก็เดินทางไม่สะดวกการขนส่งก็ไม่สะดวกเลยแต่ว่าตานัทเนี่ยนะคะได้มาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราทำให้สามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะพกพาเนี่ยคือเขาเรียกว่าไม่ต้องพกพามาเยอะหลายอย่างแค่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราแค่นั้นก็เอาอยู่อยากจะให้พี่น้องชาวสวนเนี่ยนะคะได้ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราค่ะ
โอ้โหครับนั่นคือทั้งความสุขของเจ้าของสวนและความสุขของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ที่แนะนำด้านอินทรีย์ทางการเกษตรทุกคนใช้แล้วชีวภาพชีวพันธุ์อย่างนี้แหละครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวสวนนะครับโดยเฉพาะที่เขาหลวงแห่งนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งอีกหนึ่งต้นแบบของการปลูกบนพื้นที่สูงไม่ว่าพื้นที่ใดๆครับในแผ่นดินไทยนี้ครับก็ถือว่าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ราบเหมือนกันหมดครับใช้ได้หมดเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทางใจไม่ต้องแบกมามากมายครับเอามาสองซองนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินก็ถือว่าง่ายต่อการขนส่งง่ายต่อการดูแลต้นพืชต้นพันธุ์ที่สำคัญสุดท้ายขีดเส้นใต้ครับพี่น้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตในทุกพื้นที่จริงๆวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนอีกหนึ่งต้นแบบทางการเกษตรกับนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่สูตรที่ใช้ไหลยิ่งนักนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับความสุขแบบนี้อีกหลายๆสวนครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน เย้